เขาเขียนในบอร์ดมาว่าเดี๋ยวเราจะ discuss กันเรื่องเข้าได้ไหมมันเข้าได้แต่ไปเรียนสองปีนี่คือทุกข์ ไม่มีความสุขว่าเราไม่เคยฝึกประชุมไม่เคยฝึกพูดต่อหน้าห้องมาก่อนมันจะทุกข์มากๆแล้วเสียตังค์สิบล้านเพื่อที่จะไปทุกข์มันแล้วได้ปริญญามาผมว่าก็ไม่ไม่ค่อย
เราเราไม่มี อืม
make sense เท่าไหร่เพราะฉะนั้นส่วนส่วนตัวผมเลยก็ทำงานตั้ง
ใช่พอพอเราไม่
หกเจ็ด ปีนะ
ค่ะ
ผมไป ยี่สิบแปด ผมจบ ยี่สิบเอ็ด เจ็ด ปีที่ที่ทำงานอยู่เมืองไทยสิงคโปร์ในอาเซียนในในเมืองจีนเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่
อืม
The Boston Consulting Group แล้วก็เป็นวานิชธนกรที่ Merrill Lynch แล้วก็ไปเป็นไปเป็นหน้าห้องทีมงานท่านท่านสมคิดจตุศรีพิทักษ์เมื่อเมื่อสองห้า สองห้าสี่หกสองห้าสี่เจ็ดนู่นตั้งตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยเลยเลยไปเรียนต่อปริญญาโททั้งทั้ง
ค่ะ ค่ะ แบ่งยังไงคะแบ่งเวลายังไงคะ
อันที่หนึ่งให้เห็นภาพเลยก็เวลาอเมริกากับเวลาไทยตรงกันข้ามก็ Board of Trading เปิดประเทศไทยยังหลับอยู่
ค่ะ
ผมก็คอยดูราคาดู forward ไปว่าโอเคเราก็ส่งสัญญาณมาให้ลูกน้องกันเราก็ดูย้อนกลับมาคือว่าพอเรารู้ข้อมูลจากฝั่งอเมริกาเมืองไทยยังไม่ตื่นแล้วก็ส่งมาว่าโอเคช่วงนี้น่าจะซื้อวัตถุดิบขนาดนี้ซื้อถูกขายแพงนะมึงอย่าซื้อขายซื้อแพงขายถูกนะ
อืม ค่ะ
ขอโทษน้องๆน้องพี่น้องคุยกัน <laughs> บอกน้องชายสุดที่รักน้องชายอย่าอย่าซื้อแพงขายถูกนะ ซื้อถูกขายแพงนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คอยดูเรื่องจากว่าพอมันเป็นโรงงานมันเป็น system มันก็ของเข้าไปของมันก็ออกมาแล้วเราก็
ค่ะ
เตรียมตัวไปเรียนหนังสือก็ เวลาที่ไปเรียนแน่นอนพอเราไม่ว่าจะตั้งแต่นิวซีแลนด์หรือว่าเท็กซัสหรือว่าที่อเมริกาบางทีพอเราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยบางทีมันไม่พร้อมวิธีแก้คือต้องไปบอกกับครู อย่าเขินอย่าอายก็คือไปบอกก็เลยว่าผมอ่านหนังสือไม่ทันเพราะว่าผมมีงานอย่างนี้อย่างนี้อาจารย์ฝรั่งส่วนใหญ่เขาจะเปิดรับเขาก็จะช่วย
อืม ค่ะ
เราก็จะบอกมาโอเคที่ให้อ่านตอนเรียนตอนเรียนอเมริกานี่อ่านหนังสือวันละสี่ร้อยหน้า
วันละเหรอคะ
เขา การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดา
ค่ะ
genocide ในรวันดานี่คือที่ฮาร์วาร์ด
อืม
เอาหนังสือไปอ่านสี่ร้อยหน้า มาจากมาจากนิตยสารหลายๆแบบ เราก็อ่านไม่ไหวเพราะเราก็ต้องทำงานเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมไป
ค่ะ
เอ็ม ไอ ที อีกแล้วเราก็ต้องเตรียมบริษัทที่บ้านอีก เขาก็เลยบอกว่าโอเคจากสี่ร้อยหน้าอยู่อ่านแค่สี่สิบหน้าก็พอแล้ว
โอ้โหลดฮวบเลย
แล้ว เราเอาเฉพาะที่มันสำคัญสำคัญทุกอย่างมันมีมันสามารถ
สำคัญ
priority ได้ถ้าเราเรียงลำดับความสำคัญในการทำงานมันก็สามารถเลือกได้ว่าอะไรมาก่อนมาหลังอย่างน้อยสี่สิบหน้าแรกนี้เราก็พอที่จะพูดคุยกับเพื่อนรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นเผ่าสองเผ่านี้แย่งน้ำกันเลยทะเลาะกันมีเผ่าทุซี่กับเผ่าโซลูโซลูโกรธกันเพราะอะไรอย่างนี้ฆ่ากันเพราะอะไรแยกกันหน้าตาไม่เหมือนกันเพราะอะไรมันก็พอที่จะเข้าไป
อืม อืม
discuss กับเขาได้ เสร็จแล้วกลับมาก็มาเขียนอีก เขียนอีกวันละสิบหน้าอย่างเงี้ยเขียนเขียน thesis เขียนอะไรทั้งไหนแต่ไม่มีสอบ
อ่า ไม่มีสอบ
ครับก็ ก็ไม่มีไม่มีปรนัยไม่มีอะไรก็พูดหน้าชั้นเยอะอะไรเยอะ
อ๋อเห็นว่าช่วงที่คุณทิมได้มีโอกาสไปศึกษาที่ฮาร์วาร์ดเนี่ยมีช่วงหนึ่งที่ได้พบกับเจ้าพ่อการลงทุนเลยใช่ไหมคะที่เขาให้เปิดโอกาสให้ได้ไปนั่งทานข้าวกับวอร์เรนบัฟเฟตต์
อันนี้อันนี้ก็เป็นข้อดีของของการเรียน ในนี่คือพูดมาถึงมหาวิทยาลัยแล้วก็คือในในต่างประเทศส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นเรียนนอกห้อง
อ่าค่ะ
ในห้องเนี่ย ในห้องเนี่ย วิชาที่เรียนปริญญาโทในห้องเนี่ย เล่มเดียวกับธรรมศาสตร์ตอนเรียนปริญญาตรี
ค่ะ
หนังสือเล่มเดียวกันเลย ง่ายกว่าด้วยตอนเรียนธรรมศาสตร์โอ้โหแก้สมการกันแหลกลานทั้งทำแคลคูลัสทั้ง diff ลิงก์กับยุคสมาร์ทโฟนมันก็เปลี่ยนกันไปเยอะมาก
แล้วมีใครเคยใช้ Packlink บ้างไหมคะ อุ้ยไม่มีใครยกเลยคุณทิม
<laughs>
<laughs> ดิฉันใช้เพจเจอร์
เออ
ใช้ Packlink
ใช่
ใช่คุณทิมคุณทิมทันเหรอคะ
โอนลิงก์เลยพวกนั้น ทันครับว่าสิ
อ๋อเหรอไม่มีใครยอมยกเลยแต่เชื่อว่าหลายหลายคนทันแต่ไม่กล้ายก
เพราะฉะนั้นใน
ค่ะ
ในแม้แต่ในเมืองไทยเองหรือว่าในต่างประเทศเนี่ยวิธีคิดของเขาเรียกว่า pedagogy pedagogy แปลว่าวิธีสอนวิธีเรียนเนี่ยมันต่างจากขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกได้ลองเยอะๆใช่ไหมว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรแล้วก็
ค่ะ
ให้เขาเห็นวัฒนธรรมให้เขาเห็นของดีๆเยอะๆลูกผมนี่ไม่ไปฟังเพลงเด็กเลยฟังแต่ Miles Davis ฟังแต่
สองขวบสองขวบอะ
Beatles ฟังแต่เนี่ยเขาจะเลือกสิ่งที่เขาอยากจะทำเองก็เหมือนกับที่ผมเจอ พอถึงเวลาปุ๊บผมก็ผมก็เลือกของผมเองว่าผมจะเรียนหนังสือหรือไม่เรียนหนังสือไม่ต้องมีใครมาบังคับอีกต่อไปซึ่งบางทีผมเข้าใจฮะก็คือเป็นคุณพ่อคุณแม่เองผมก็ไม่ฟังคุณพ่อคุณแม่ผม มันเป็นมันเป็นเรื่องที่อยู่ในอยู่ในสายเลือดอยู่ในของทุกครอบครัวอยู่แล้วไม่ต้องกังวลใจแต่พอถึงเวลามันเป็นหน้าที่ของพ่อของแม่อย่างที่พ่อผมตอนนี้ที่ถึงแม้ว่าท่านจะไม่อยู่แล้วก็ยังขอบคุณท่านทุกวันว่า ใช้วิธี ให้ชีวิตสอนหรือว่าให้สังคมสอน แล้วก็ถ้าเขากาหรือว่าในไม่ใช่ว่าอเมริกาไม่ดีนะมันไม่เหมาะกับเด็กสิบสี่ขวบที่จะให้ไปอยู่ชิคาโกเป็นต้นอย่างนั้น
สิ่งยั่วยวนมันเยอะอืม
เยอะเขาก็เลือกบอกว่าไม่ได้อยู่ต้องไปเมืองนี้เขาที่เขาคุยกับเขาคงพ่อเขาคงจะตอนพักเที่ยงจะลงมาจากออฟฟิศที่สาทรแล้วก็ไปหาเอเย่นแล้วก็คอย คุยกับเอเย่นเรื่อยๆว่าจะเอาเมืองแบบนี้ลักษณะแบบนี้เอาเมืองแค่ ห้าพัน กว่าคนเอาเมืองที่ธรรมชาติเยอะๆเอาเมืองที่ไม่สามารถหาบุหรี่หาเหล้าได้เอาที่เป็นโรงเรียนชายล้วนมีไม่เอา boarding นะแล้วก็เอเย่นเขาก็ไปหามาให้พ่อ
อืม
แล้วก็ อาจจะไม่เหมือนกันบางคนอาจจะจบฮาร์วาร์ดบางคนอาจจะไม่จบฮาร์วาร์ดโอบามาอาจจะจบฮาร์วาร์ดเป็นประธานาธิบดี ปีสุดท้ายอายุสี่สิบแปดทรัมป์ เป็นประธานาธิบดีตอนอายุหกสิบแปด เพราะฉะนั้นความสำเร็จมันวัดกันไม่ได้ที่เวลาหรือว่าอะไรทั้งหลายแต่ว่าสิ่งที่คนพวกนี้มีเหมือนกันคือมันรู้จักตัวเอง
ใช่
คือเขารู้จักตัวเองว่าเขาเป็นใครจุดแข็งอยู่ที่ไหน จุดด้อยอยู่ตรงไหนอันนี้ต่างหากที่ที่อยากจะให้ได้จากการที่ได้ไปเปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ในการเรียนต่อต่างประเทศนี่ต่างหากคือโจทย์ที่ผู้ปกครองต้องดูที่ลูกเราแล้วก็โยนโจทย์ให้เอเย่นที่คุณจะคุยด้วยว่าเออผมอยากจะให้ลูกเน้นๆอย่างนี้อย่างนี้คุณไป
แหม ค่ะ
ให้โจทย์มาแล้วคุณลองเอาเอามาให้ผมดูสักสามสี่ที่สามสี่ประเทศแล้วดูซิว่าไหนเหมาะสม
อืม
เรื่องอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดก็คือค่าใช้จ่าย Harvard เอ็ม ไอ ที สามปีนี้โดนไปสิบสามล้าน
อืม
แต่ผมได้ทุน
ค่ะ
ทุนไม่ได้เพียงแต่ว่าต้องรู้เท่านั้นเองว่ารู้ตัวเองเพราะว่าทำทุนที่คุณก็เขียนมาว่าคุณอยากคุณเป็นใคร ในอดีตคุณอะไรอนาคตคุณจะทำยังไงแล้วการได้ทุนนี้จะทำให้คุณเป็นสะพานจากอดีตของคุณไปอนาคตหรือเป้าหมายของคุณได้ยังไงมีอยู่แค่สี่พารากราฟไม่ว่าจะสัมภาษณ์ทุนไหนก็มีอยู่แค่นี้คุณเป็นใคร
ค่ะ
คุณทำอะไรมาอนาคตคุณอยากจะทำอะไรแล้วทุนนี้จะเป็นสะพานระหว่างอดีตของคุณกับอนาคตหรือเป้าหมายของคุณได้ยังไงถ้าเกิดลูกเขารู้ตัวเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นทุนเยอะมาก แล้วอย่าไปคิดว่าคุณใช้ทุนทำเขียนได้สิ paragraph นี้ยังไงก็ได้ แล้วมันมีเป็นแบบห้าร้อยหกร้อยทุนนะมันมันผมเองก็เลยยังไม่สำหรับลูกสาวนี่ไม่ห่วงเลยว่าเขาจะไม่มีที่เรียน
ใช่
ถ้าเราสอนเขามาตลอด แล้วก็ คอยหา opportunity ให้เขาก็ได้ทุนผมก็ผมก็ได้ทุน Harvard สี่ล้านเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ต้องใช้ทุนตัวเองใช่
ค่ะ
จะขอทุนเพิ่มอะไรก็ไม่ได้ยากอะไร ไปไปเรียนญี่ปุ่นอยู่สามเดือนก็ก็มีทุน ผมก็ไม่ได้ออกเงินเอง เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าอาจจะมีความคิดว่าอยาก
และทั้งธุรกิจทั้งเรียนอีกสองที่คู่กันไป